สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องตั๊กกี้ channel จ้า มื้อนี้มีอย่างนี่ อุ้ยทุกคนพามาดู ปลาหมอคางดำ อุ้ยเต็มเลย นั่นนะ เห็นไหมโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะ หนูเห็นย่างปลาหมอคางดำระวังตกน้ำนะเธอ เห็นเปล่า ระวังตกนะ
ไหนอะแม่
แล้วหนูมาดูอะไรกับพ่อเมื่อกี้
ปลาหมอคางดำ
มีไหม เมื่อกี้มันมีนะเมื่อกี้อ่ะ
มี
แม่ลงมาแล้วมันหายเลยเมื่อกี้
แม่ไม่ต้องดูจากข้างบน
นะมันถึงเห็นเหรอไปดูดิ มาดูมาดู
แม่ต้องเดิน
แม่ถามพ่อว่าเอ้ย
ช้าๆ
นี่นี่นี่
นี่ เป็นฝูงเลยปลาหมอคางดำเป็นฝูงเลย
เหรอ โอ้โหนี่มันเกยน้ำนี่นี่ มันไม่ค่อยเยอะเหมือนในข่าวไงมันก็ นี่นี่
เป็นฝูงเลย
ห้ามชนแม่นะถือโทรศัพท์อยู่มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เป็นฝูงเลย
เหรอ แม่จอแม่มันไม่ค่อยดีฮะ
ไม่ได้เป็นฝูงเลยมีหลายตัวมากเลยอ่ะ
เหรอ
ว่าแล้วทำไมถึงเศรษฐกิจมันไม่ได้
ฮะ